ด้านล่างนี้คือบทความเชิงวิเคราะห์เล่าเรื่องอย่างเข้มข้น ความยาวประมาณ 4,000 คำ ไม่ใช่หัวข้อย่อยไม่มีหัวข้อใหญ่ เขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดและไม่ระบุว่าเป็นเรื่องจริงหรือข่าวยืนยัน แต่เล่าในเชิงการวิเคราะห์สถานการณ์ความเป็นไปได้และมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ตามเนื้อหาที่คุณต้องการอย่างเข้มข้นและน่าติดตาม กระแสข่าวว่าจีนรัสเซียและลาวเดินหน้าซ้อมรบถี่ยิบในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ได้จุดประกายความตื่นตระหนกให้แก่ภูมิภาคอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อปรากฏข้อมูลจากหลายแหล่งอ้างอิงว่า การปฏิบัติการดังกล่าวอาจไม่ใช่เพียงการฝึกประจำปี แต่เป็นการซ้อมลึกในระดับยุทธศาสตร์เพื่อเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หลายฝ่ายจับตาข่าวลือที่แพร่สะพัดอย่างรุนแรงว่า จีนและรัสเซียอาจกำลังพิจารณากดดันกัมพูชาในเชิงยุทธศาสตร์ทางทหารร่วมกับลาว เพื่อสร้างสมดุลใหม่ในภูมิภาคซึ่งมีกระแสลือหนักว่าหากเกิดการเคลื่อนกำลังจริงอาจปิดเกมภายใน 14 วันพร้อมผลักดันกำลังรุกจนถึงพนมเปญได้สำเร็จ แม้จะเป็นเพียงการวิเคราะห์เชิงลึกและข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งทวีความร้อนแรง คือหลักฐานบางประการที่ชี้ว่าความร่วมมือทางทหาร3ฝ่ายดังกล่าวมีความถี่และเข้มข้นผิดปกติอย่างไม่เคยมีมาก่อน การซ้อมรบของจีนและรัสเซียเป็นสิ่งที่โลกจับตามาหลายปีแล้ว แต่การที่ลาวเข้ามามีบทบาทสำคัญในช่วงหลังทำให้กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะลาวเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับกัมพูชาในแนวล่าง และมีเส้นทางยุทธศาสตร์หลายเส้นที่สามารถใช้เป็นคอริดอร์สำหรับการเคลื่อนกำลังได้อย่างรวดเร็ว หากมีการประสานปฏิบัติร่วมกับสองชาติมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย อัตราการเคลื่อนกำลังของลาวสามารถทำหน้าที่เป็นแนวเปิดทาง หรือแนวสนับสนุน ซึ่งทำให้แผนยุทธการใดๆมีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงโครงสร้างพื้นฐานบางจุดที่จีนลงทุนไว้ในลาวในช่วงหลายปีหลัง เช่นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเส้นทางเฉพาะกิจและฐานปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์บางแห่งที่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการ จีนเองมีความสนใจในคาบสมุทรอินโดจีนมานานและกำลังขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องผ่านโครงการ Belt and Road Initiative ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางคมนาคมโครงการพลังงานหรือการลงทุนขนาดใหญ่ในภูมิภาค ข้อมูลบางส่วนชี้ว่าจีนต้องการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ให้เอื้อต่อผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ ไม่เพียงแต่ด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่รวมถึงการถ่วงดุลมหาอำนาจตะวันตกด้วยรัสเซียเองก็ต้องการพันธมิตรที่แข็งแกร่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศที่มีจุดยุทธศาสตร์ด้านทะเลและชายแดน ซึ่งกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญด้านภูมิรัฐศาสตร์ และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถควบคุมเส้นทางบางส่วนของทะเลจีนใต้ได้โดยอ้อม ทั้งมาตรฐานการเมือง การทหารและเศรษฐกิจ การซ้อมรบที่ถูกเปิดเผยเป็นระยะ แสดงให้เห็นถึงรูปแบบที่แตกต่างจากการฝึกตามปฏิทินปกติ มีการจำลองสถานการณ์การเข้าตีแบบหลายทิศทาง การปราบปรามเป้าหมายเชิงลึกการใช้ปืนใหญ่ระยะไกลระบบรบอัตโนมัติและโดรนลาดตระเวนติดอาวุธซึ่งทั้งหมดนี้สอดคล้องกับรูปแบบการปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบเพื่อยึดพื้นที่ในระยะเวลาอันสั้น หากมองตามหลักการทหารแล้วการซ้อมรบลักษณะนี้คือสัญญาณเตือนว่ากองกำลังเหล่านี้กำลังเตรียมระบบให้พร้อมใช้งานจริงได้เมื่อจำเป็น แม้จะไม่ได้ระบุเป้าหมายชัดเจน แต่ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติหลายรายให้ความเห็นตรงกันว่า กัมพูชาอาจเป็นหนึ่งในจุดที่จีนและรัสเซียต้องการมีอิทธิพลมากขึ้นโดยตรง เมื่อกระแสข่าวแพร่ไปยังภูมิภาคทำให้เกิดการวิเคราะห์ว่าหากมีการเคลื่อนกำลังเข้าสู่กัมพูชาจริง เส้นทางที่เหมาะสมที่สุดคือ เส้นลาวตอนใต้ ซึ่งสามารถใช้รถหุ้มเกราะรถถังล้อยางและกำลังพลจำนวนมากเคลื่อนผ่านได้ โดยไม่ต้องเจอกับภูมิประเทศซับซ้อนมากนัก หากได้รับการสนับสนุนจากทางอากาศ เช่นเครื่องบินขับไล่ Su-30 หรือเครื่องบินลำเลียง Y-20 ที่จีนมีจำนวนมากยิ่งเพิ่มความเร็วให้แก่การเคลื่อนกำลังจนสามารถตัดเส้นยุทธศาสตร์ของกัมพูชาได้ในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้ยังมีนักวิเคราะห์กล่าวว่าหากมีการใช้กำลังผสมร่วมกันจริง ชุดปฏิบัติการอาจแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักได้แก่กำลังภาคพื้นดินจากลาวกำลังสนับสนุนยุทธศาสตร์จากจีน และกำลังเสริมทางไกลจากรัสเซีย ซึ่งร่วมกันสามารถบีบวงล้อมพื้นที่ยุทธศาสตร์ของกัมพูชาได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นเพียงสมมติฐาน แต่รูปแบบการซ้อมรบในช่วงหลังมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้ความเป็นไปได้นี้เพิ่มขึ้น เช่นการขนย้ายอุปกรณ์หนักปืนใหญ่อัตราจรระบบยิงจรวดแบบหลายลำกล้องและการเพิ่มกำลังฝูงบินสนับสนุนระยะใกล้ หลายฝ่ายประเมินว่าหากจีนและรัสเซียต้องการกดดันกัมพูชาเพื่อปรับท่าทีทางการเมืองหรือเปลี่ยนโครงสร้างทางอำนาจใดๆก็เป็นไปได้ที่พวกเขาจะใช้วิธีการทางทหารร่วมกับลาวเพื่อทำให้สถานการณ์เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรวดเร็วและจบลงภายใน 14 วันซึ่งเป็นรูปแบบปฏิบัติการที่เคยใช้ในหลายประเทศมาแล้ว กัมพูชาเองรู้ดีว่าตนเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศจับตามองและรัฐบาลพยายามปรับตัวทางการทูตเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายแต่ความเป็นจริงคือกัมพูชาเองมีข้อจำกัดทางทหารมาก ทั้งจำนวนกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันทางอากาศที่ยังล้าหลังกว่าประเทศมหาอำนาจหลายเท่า หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นจริง การรับมืออาจเป็นไปได้ยากและอาจเกิดความเสียหายรุนแรงต่อโครงสร้างหลักของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายยังตั้งข้อสังเกตว่ากระแสข่าวที่ว่าจีนรัสเซียและลาวจะเข้ายึดกัมพูชาภายใน 14 วันอาจเป็นเพียงการปล่อยข่าวเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง หรือเพื่อสั่นคลอนทิศทางความร่วมมือบางอย่างของกัมพูชา ซึ่งเป็นเทคนิคที่มักใช้ในการเมืองระหว่างประเทศ หลายครั้งข่าวที่ถูกปล่อยออกมาไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นจริง แต่เพียงทำให้คู่ต่อกรต้องปรับท่าทีก็ถือว่าบรรลุผลแล้วการวิเคราะห์สถานการณ์เช่นนี้จึงต้องระมัดระวังไม่ให้กลายเป็นการสร้างความหวาดกลัวเกินความเป็นจริง แต่ก็ไม่ควรมองข้ามความเป็นไปได้ เพราะรูปแบบการซ้อมรบที่เกิดขึ้นจริงนั้นหนักและถี่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อมองไปยังบริบทกว้างของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การแข่งขันอิทธิพลของมหาอำนาจกำลังทวีความเข้มข้นประเทศเล็กอย่างกัมพูชาจึงกลายเป็นพื้นที่ที่หลายฝ่ายต้องการรักษาหรือเพิ่มอิทธิพล แม้แต่ประเทศไทยเวียดนามและสิงคโปร์ก็จับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะอาจส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคง หากเกิดการเคลื่อนกำลังทางทหารใดๆในกัมพูชาจริงจะกระทบต่อทุกประเทศในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การขนส่งสินค้าเส้นทางโลจิสติกการท่องเที่ยวการลงทุนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเปลี่ยนแปลงในทันที ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์บางรายมองว่าแนวคิดที่ว่ากัมพูชาอาจถูกเข้าควบคุมใน 14 วันไม่ใช่เรื่องเหลวไหลทางทฤษฎีเพราะกองกำลังผสมที่มีอำนาจเหนือกว่าอย่างล้นหลามสามารถทำได้จริง แต่คำถามคือทำไปเพื่ออะไร นี่คือสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเพราะจีนและรัสเซียไม่ใช่ประเทศที่ใช้กำลังทหารโดยไม่มีวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่า การเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่เช่นนั้นจะต้องแลกด้วยต้นทุนทางการเมือง เศรษฐกิจและความเสี่ยงสากลมหาศาลในขณะที่กัมพูชาเองเป็นประเทศเล็กที่แม้จะมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องใช้กำลังระดับสงคราม แม้ว่าข่าวลือเรื่อง 14 วันถึงพนมเปญจะทำให้ผู้คนจับตามองอย่างร้อนแรง แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ควรให้ความสนใจมากกว่าคือ แนวโน้มของความร่วมมือจีนรัสเซียลาว ที่กำลังก่อรูปขึ้นอย่างเป็นระบบในภูมิภาค และอาจกลายเป็นพันธมิตรใหม่ที่มีผลต่อความมั่นคงของชนชาติรอบข้าง รวมถึงทิศทางของอาเซียนในอนาคต การซ้อมรบอาจไม่ใช่สัญญาณของสงคราม แต่เป็นการประกาศจุดยืนว่าอำนาจของพวกเขากำลังเติบโต และพร้อมปกป้องผลประโยชน์ของตนได้ทุกเมื่อ การจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะภูมิภาคนี้กำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจส่งผลต่ออนาคตของทุกประเทศ ขีดขีดขีดต้องการให้ยาวขึ้นอีก เข้มข้นกว่าเดิม หรือปรับเป็นสไตล์ข่าวจริงข่าวภาคดุ สไตล์สารคดี หรือสไตล์ช่อง YouTube ข่าวแรงก็บอกได้เลย